สนับสนุนโดยเบเน่พลัสโปรตีนดีๆจากพืชคูณ 2จากกรณีที่ร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในฐานะเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐขึ้นกล่าวในงานเลี้ยงพรรคร่วมรัฐบาลรับประทานอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้ว โดยระบุว่ามีการนำป้ายโลโก้ของแต่ละพรรคมาติดในงานทั้ง 11 พรรคแต่ตอนนี้เรามีพรรคเล็กเข้ามาร่วมรัฐบาลแล้วทั้งที่หัวหน้าพรรคภูมิใจไทยดูแลก็มีอยู่หลายพรรคแต่พรรคพลังประชารัฐก็ไม่อยากจะน้อยหน้าพรรคภูมิใจไทยก็เอามาดูแลหลายพรรคเหมือนกันซึ่งก็มี 20 กว่าพรรคแล้วที่ร่วมรัฐบาลในตอนนี้ ซึ่งงานเลี้ยงที่เกิดขึ้นเป็นความรับผิดชอบของพรรคพลังประชารัฐพร้อมพูดอีกว่าขณะนี้เราได้ยึดพรรคเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยระหว่างนั้นนายอนุทินได้ตะโกนแซวว่าพรรคประชาเพื่อไทย นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรี เปิดเผยว่าเรามาในฐานะพี่น้องในบรรยากาศสบายๆพลังประชารัฐได้สร้างมาตรฐานในงานเลี้ยงคราวหน้าก็คงต้องมีมาตรฐานที่สูงขึ้น อย่างที่เห็นว่าบนกระดานมีหลายพรรคและมีหลายพรรคที่ไม่ได้โชว์บนกระดานนี้แสดงให้เห็นว่ารัฐบาลนี้มีมากกว่า 314 เสียงแน่นอนว่าการอยู่ด้วยกันเมื่อสักครู่ได้มีการพูดคุยกันว่าการทำงานร่วมกันอาจตึงเครียดกันบ้างตนอาจดุบ้างพูดจาไม่เข้าหูบ้างแต่เรามีกว่า 310 เสียงตนยืนยันว่าทำงานด้วยกันเป็นน้ำหนึ่งอันเดียวกันมีการพูดคุยกันอย่างเป็นผู้ใหญ่ ล่าสุดนายวสวรรธน์ พวงพรศรีหัวหน้าพรรคไทยรวมพลังโพสต์ข้อความผ่าน X ระบุว่า ขอชี้แจงตรงนี้ว่าตามที่ท่านพูด 20 พรรคที่ท่านดูแลไม่มีพรรคเล็กอย่างพรรคไทยรวมพลังเราแน่นอนครับ ถึงเราจะเล็กแต่ขอเล็กแบบมีศักดิ์ศรี